สวัสดีค่ะ ชื่อพี่ผัดไทยนะคะหรือภัณฑิรา แมคคอร์ดค่ะ พี่ผัดไทยอาศัยอยู่ที่ประเทศสกอตแลนด์นะคะ อย่างพี่ผัดไทยเป็นเจ้าของร้านนวดใช่ไหมคะ คือพี่ผัดไทยตามหา passive ค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำงานเราถึงจะได้เงิน แต่ถ้าเราหยุดเพราะว่าร่างกายเนาะเราอายุเยอะแล้วอันนี้มันไม่ไหวอ่ะ อย่างพี่ผัดไทยมาเที่ยวอย่างเงี้ย พี่ผัดไทยก็ไม่มีรายได้แล้ว เพราะว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจ นั่นแหละค่ะ ที่พี่ผัดไทยตามหาก็คืออิสรภาพทางทางด้านเวลา ทางด้านการเงินเนาะที่เราหยุดทำงาน เราก็มีรายได้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยพ่อแม่เราก็อยู่ประเทศไทยนะคะ เราก็ เราก็ใช้ใช้ voucher ค่ะ ซื้อกับข้าวซื้อกินซื้อซื้อทุกอย่างอะค่ะในแอปศิวิไลนะคะ แทนที่เราจะส่งเงินให้พ่อกับแม่ใช่ไหมคะ เราก็ใช้ voucher นี่แหละค่ะ ซื้อของให้พ่อกับแม่ที่บ้านที่ที่ประเทศไทย เราไม่ต้องควักเงินสดค่ะสำหรับคนที่เป็นนักธุรกิจนะคะ เหมือนพี่ผัดไทยเนี่ยถ้าเราอยากจะลงทุนหรือเป็นนักธุรกิจเอ่อก็ก็ พี่ผัดไทยก็แนะนำนะคะในศิวิไลนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าเราศึกษาแล้วเราจะรู้ว่ามันมันเป็นไปได้ แล้วก็ ถูกกฎหมายผ่านสคบนะคะ มันทำง่ายอะค่ะ ตอนนี้ พี่ผัดไทยก็มีพี่ๆน้องๆหลายประเทศนะคะ ที่เข้ามาจอยในในในแอปศิวิไลของเรานะคะ อย่างเช่นออสเตรเลีย ออสเตรีย เยอรมัน ฟินแลนด์ สกอตแลนด์ ค่ะ แล้วก็ยังจะมีอีกหลายๆประเทศที่เข้ามานะคะ แล้วก็ที่สำคัญพี่ผัดไทยอยากจะแนะนำนะคะ แอปศิวิไลอ่ะโหลดง่าย คนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สามารถใช้เบอร์โทรศัพท์ต่างประเทศ สมัครได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ